สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอินะครับพอดีเมื่อวานลงไม่ได้ครับไม่ทราบเหมือนกันว่าติดปัญหาอะไรนะครับ เลยมาลงวันนี้แทนนะครับนิเคอินี่จะเป็น2ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง24ตัวนะครับ จากเลขอ้างอิงนิเคอิตอนนี้ผมย้ายมาใช้เลขชุดที่6แทนนะครับ มันมี2รอบนะครับเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายเบิ้ลทบอะไรยังไงมาดูกันกลางคลิปนะครับ เลขชุดที่6นะครับของวันพุธนะครับในไลน์กลุ่มนะครับก็ตามนี้เลยนะครับนิเคเช้าบ่ายวันที่24 2ตัวบนเลขชุดที่6เลข60นะครับ รูดขึ้นลง24ตัวก็คือเอา6 60ตั้งบวกด้วย24คือได้84นะครับ60ตั้งลบด้วย24คือ36นะครับจะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับส่วนบางท่านจะตัดทิ้งบ้างตัว2ตัวตัดเอาได้นะครับเลือกตัดเอาได้นะครับ ก็เนี่ยนะครับเลข60นะครับเลขเดียวกันนะครับ ส่วนใน YouTube กับ Facebook ก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ส่วนใหญ่จะลงแบ่งปันกันจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับส่วนท่านที่จะตามทุกวันก็ปีละ600 บาทนะครับตามได้ทั้งปีนะครับ ส่วนมันมี2รอบเช้าถูกคือหยุดนะครับเช้าไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายนะครับ เดี๋ยวนี้มีจ่าย9 96แล้วมีเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปนี้แค่นี้แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับนิเคอินะครับ